ท่านผู้ชมที่เคารพครับ เรามาเรียนนับคาร์บกัน คาร์บคือ หน่วยวัด คาร์โบไฮเดรตนะครับหน่วยวัดคาร์โบไฮเดรต คาร์โบไฮเดรตสิบห้ากรัมเป็นคาร์โบไฮเดรตบริสุทธิ์สิบห้ากรัมเท่ากับหนึ่งคาร์บ แต่เราจะไปถึงจุดนั้นได้อย่างไรผมขออนุญาตได้ เชิญชวน คุณ ตรีชฎาศรีธาดา เป็นโฆษก ของกระทรวง สาธารณสุข มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้ในวันนี้นะครับเพื่อความง่ายกับการคิดคำนวณกับพี่น้องประชาชนและอสมที่เราจะดำเนินการในเรื่องนี้ สิ่งที่เรานำมาเอามาคิดและมา ใช้ ในการ รณรงค์ โรค เอ็น ซี ดี โรค เอ็น ซี ดี คือโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ภาษาอังกฤษ เขาบอกว่า non communicable disease วันนี้คนตายเพราะโรค non communicable disease นี้ สี่แสน คนต่อปี แล้วก็มีคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องอยู่ จำนวนหลายล้านคนนะครับเราจะจัดการกับโรคนี้เพื่อให้เป็นความสุขกับพี่น้องประชาชน
ค่ะ
คนที่ดำเนินการในเรื่องนี้แล้วจะดู ทำให้อายุอ่อนวัยลง นะครับแล้วก็น้ำหนักจะลดลงทั้งผู้หญิงและผู้ชาย วันนี้เราก็มาเปิดเผยกันนะครับ ชื่อชื่อคุณตรีชฎา นามสกุลศรีธาดา อายุของเธอ สี่สิบห้า ปีนะครับ สี่สิบห้า ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อย ห้าสิบเจ็ด เซนติเมตร และน้ำหนัก หกสิบเก้า กิโลกรัม ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าอายุมีหน่วยเป็นปีถูกต้องแล้วครับหนึ่งปีเรามาคิดคำนวณใหม่ ไม่ต้องเปลี่ยนเลยตัวเลขนี้เป็น สี่สิบห้า ฟิก แต่ในส่วนของ ส่วนสูงก็ fix คือ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด คิดหน่วยเป็นเซนติเมตรและน้ำหนักนะครับ หกสิบเก้า คิดเป็นกิโลกรัมเป็นหน่วย ที่ใช้ในการคิดคำนวณ ในบรรทัดนี้สำหรับ สุภาพบุรุษนะครับใช้สูตรนี้นะครับสูตรนี้และสุภาพสตรีใช้สูตรนี้สูตรนี้เอามาจากไหนผมเรียนว่านักวิทยาศาสตร์ของอเมริกัน ชื่อแฮร์ริสและเบเนดิก นะครับ แฮร์ริสเบเนดิก equation สำหรับผู้หญิงนะครับ บี เอ็ม อาร์ นี่คือนะครับ พลังงานขั้นต่ำที่ใช้ในแต่ละวันของคุณปรีชดาศรีธาดานะครับ เท่ากับหกร้อยหกสิบห้าบวกวงเล็บเปิด เก้าจุดหก คูณน้ำหนักน้ำหนักของเธอก็คือหกสิบเก้ากิโลกรัมแล้ววงเล็บปิดบวก วงเล็บเปิด หนึ่งจุดแปด คูณส่วนสูงคือหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดเซนติเมตรแล้วก็ลบด้วย สี่จุดเจ็ด วงเล็บเปิดก่อนนะครับอายุคูณด้วย สี่สิบห้า นะครับ สี่สิบห้า สมการนะครับ equation สมการบรรทัดนี้ก็ออกมาเป็นตัวเลขแคลอรี่ต่อวันคือพลังงานที่ใช้ต่อวันเป็นพลังงานขั้นต่ำนะครับของคุณตรีชฎาศรีธาดาเนี่ยก็ได้ หนึ่งพันสามร้อย เก้าสิบแปดจุดห้า แคลอรี่ต่อวันหมายความว่านอนนิ่งๆไม่ทำงานอะไรเลยนะครับเหมือนเหมือนคนป่วยอย่างนั้นนะจะใช้พลังงานขนาดนี้แต่ว่า มันมีตัวแปรนะครับสำหรับคนทำงานน้อยคนทำงานมากถ้าทำงานน้อย ก็ใช้พลังงานน้อย ทำงานเต็มที่เจ็ดวันเลยก็ต้องใช้พลังงานมากตัวแปรที่คูณก็ต้องเยอะอย่างทำงานหนักออกกำลังกายเล่นกีฬาทั้งหมดเจ็ดวันเช้าเย็นเลยเนี่ย หนึ่งจุดเก้า แล้วคุณตรีชฎาเนี่ยเขาทำงานไม่ไม่หนักนะครับก็ได้ตัวแปรที่สำหรับการคิดคำนวณแค่ หนึ่งจุดสอง นะครับ หนึ่งจุดสอง คุณตรีชฎาเนี่ยก็ไม่ได้ออกแรงมาก หนึ่งจุดสอง ก็ทำให้น้ำหนักของเธอเนี่ยสูงมากเอา หนึ่งจุดสอง คูณ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบแปดจุดห้า ก็เป็นตัวเลขนะครับที่ที่ออกมาแล้วครับเป็นแคลอรี่ต่อวันแคลอรี่ต่อวันก็ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบแปดจุดสอง คุณตรีชฎาเนี่ย ทำงานไม่มากในสัปดาห์หนึ่งเนี่ยออกกำลังไม่มากเลยนะครับก็ตัวคูณตัวแปรเนี่ยก็ หนึ่งจุดสอง ก็ออกมาได้ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบแปดจุดสอง แคลอรี่ต่อวัน เราแปลงนะครับแปลงแคลอรี่ตรงนี้เนี่ยให้เหลือไม่ใช่แปลงนะเอาเราทำแคลอรี่ตรงนี้ต่อวันให้เหลือเราก็ถามว่าในนี้มันมีทั้งคาร์โบไฮเดรตมีทั้งโปรตีนมีทั้งไขมันเราก็ดึงเอามาเฉพาะตัวปัญหานั่นคือคาร์โบไฮเดรตคาร์โบไฮเดรตเนี่ย เท่าไหร่หมอก็บอกว่า วันหนึ่งเนี่ยต้องกินคาร์โบไฮเดรตไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังงานนะครับของพลังงานที่ใช้ทั้งวันนะครับ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด ก็คูณได้ยี่สิบหารได้ร้อยเป็นบัญญัติยางนะครับก็ตัวเลขก็ออกมาแล้วนี่คาร์โบไฮเดรตของคุณตรีชฎาเนี่ย สามร้อยสามสิบห้า จุดหกสี่ แคลอรี่ต่อวัน หน่วยที่เขาจะแปลงแคลอรี่ต่อวันเป็นน้ำหนักเป็นกรัมบริสุทธิ์ของคาร์โบไฮเดรตที่รับทานได้หนึ่งวันนั่นก็คือหนึ่งต่อสี่ก็เอาสี่ไปหารตัวนี้นะครับก็ออกมาได้ แปดสิบสามจุดเก้าหนึ่ง กรัมต่อวันแล้วผมก็ทำทัพพีพิเศษมานะครับทัพพีนิดตักได้สิบห้ากรัม เอาสิบห้ากรัม ไปหาร แปดสิบสามจุดเก้าหนึ่ง ได้มา ห้าจุดห้าเก้าสี่ ห้าจุดห้าเก้าสี่ ทัพพีนะ ห้าจุดห้าสี่ ทัพพีเพื่อให้มันง่ายสุดคำว่าทัพพีนี่อย่าพูดดีกว่า ก็พูดเป็นว่า ห้าจุดห้าเก้าสี่ ขาบ นี่แหละครับขาบมาแล้วขาบมาตรงนี้และพี่น้องประชาชนทุกคนทั่วประเทศจะรู้ว่านี่แหละคือหนึ่งขาบ คุณตรีชฎารับทาน คาร์โบไฮเดรตหรือข้าวสวยเนี่ยนะข้าวสวยสีขาวๆเนี่ยได้วันหนึ่ง ห้าจุดห้าเก้าสี่ หรือประมาณ ห้าทัพพีครึ่ง ห้าทัพพีครึ่ง แล้วเขาเธอก็บอกว่าเธอหิวอ่ะถ้าทานแค่นี้หิว แบ่งออกเป็นสามมื้อมันหิวผมก็บอกว่า ทานคาร์โบไฮเดรตเนี่ย แค่นี้พอแต่คุณทานหมูเห็ดเป็ดไก่ต่างๆเนื้อหรือผักผลไม้
เต็มที่
เติมไปให้อิ่มได้เลยนะครับเติมไปให้อิ่มเนี่ยลองทำดูไม่เกินสองสัปดาห์แล้วครับร่างกายมันจะปรับสมดุลเองไอสิ่งที่เคยทานเนื้อหมูเนื้อไก่วันละขีดสองขีดอิ่มทีนี้เราต้องกินถึงสามขีด กว่าหรืออย่างไรเพื่อชดเชยที่เราทานข้าวน้อยลงไปเนี่ยแล้วสองสัปดาห์มันจะปรับเข้าสมดุลแล้วก็ไม่อยากทานเยอะหรอกนะครับรับรองว่า ผอมทุกคน คุณตรีชฎานี่ก็สวยอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าน้ำหนักลดลงกว่านี้นะโอ้โหจะสวยมากเลยนะครับผมผมยืนยันได้เลยนะครับ พี่น้องประชาชนผู้คนทั้งหลายทั้งหญิงและชาย ทั้งหญิงและชาย จะดู หนุ่มขึ้น ดูเด็กขึ้น นะครับดูสาวขึ้นนะครับดูอ่อนเยาว์ขึ้น เชื่อผมสิครับทดลองดูสองสัปดาห์ หวานมันเค็ม เราพูดแค่นี้เราก็ไม่รู้ว่า หวานนั้นนะมันมีเรื่องของคาร์โบไฮเดรตเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยการรับทานคาร์โบไฮเดรตไปสามสิบนาทีคาร์โบไฮเดรตตกถึงท้อง นะครับแล้วก็ กระเพาะย่อย เขาลงไปถึงลำไส้เล็ก นะครับ กลายเป็นกลูโคสเป็นน้ำตาลน้ำตาลตัวนี้แหละครับเมื่อดูดซึมเข้าเส้นเลือด ทำให้เส้นเลือดมีปัญหาถ้าเราบริโภคคาร์โบไฮเดรตหรือ กลูโคสเข้าไปเยอะ นะจะทำให้เส้นเลือดเรา อักเสบได้ต้องทานพอดีพอดีหรือน้อยกว่าเกณฑ์ที่ผมได้เรียนคำนวณให้ แล้ว พี่น้องประชาชนนะครับ คำนวณได้แล้วเข้าใจแล้วทำไมผมถึงพยายามให้คำนวณเพราะว่ามันมีตัวแปรตัวแปรของคนทำงานมากกับคนทำงานน้อยแตกต่างกันครับมีตัวแปร หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ห้าตัวแปรนะครับทำงานหนัก หนึ่งถึงสาม วันตัวแปรก็คือใน หนึ่งจุดสามเจ็ดห้า ตัวแปรทำงานหนัก สามถึงห้า วันก็ตัวแปร หนึ่งจุดห้าห้า ตัว หกถึงเจ็ด วันก็ หนึ่งจุดเจ็ดสองห้า ทำทั้งอาทิตย์เลย หนึ่งจุดเก้า ทำงานหนักทานอาหารได้มากพี่น้องเกษตรกรบอกว่าจะขายข้าวไม่ได้ไม่ใช่แล้วครับคนทำงานหนักต้องทานข้าวมากแต่คนที่ใกล้จะป่วยแล้วนะ่ะ ต้อง มานับขาบกับผม และต้องยึด แฮร์ริสและเบเนดิก equation เป็นตัวตั้ง ไม่เกินสิบห้าวันท่านจะมีความรู้สึกว่า ร่างกายของเรานี่ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่เราต้องการครับขอบคุณครับ
หลังจากที่ท่านรัฐมนตรีสอนการนับ carb ขึ้นมานะคะดิฉันได้เจอประสบการณ์จากตัวเองก็คือไปจำกัดปริมาณการกิน carb ตามจำนวนที่ท่านรัฐมนตรีแนะนำค่าเฉลี่ยออกมา น้ำหนักลงจริงๆค่ะสองสัปดาห์แรกเนี่ยลดประมาณสองกิโล อย่างต่ำนะคะแต่สำหรับดิฉันเองอะลองลองเรียกว่าลองแบบ hard sell เลยก็คือลงไปสี่กิโลคือหลังจากที่ไปกินการนับ carb ขึ้นมาเนี่ยนะคะทำให้กระเพาะเล็กลงเรารับประทานได้น้อยลงแล้วก็พอหลังจากที่น้ำหนักลงเนี่ยเราจะมีความขยันที่อยากจะทำมากขึ้นเพราะว่าหลายๆคนเดินผ่านไปคนบอกว่าชมว่าหุ่นดีขึ้นสวยขึ้นมันยิ่งเกิดกำลังใจค่ะแล้วก็เชื่อว่า พี่น้องประชาชนทุกคนได้สูตรจากท่านรัฐมนตรีแล้วทุกคนจะผอมขึ้นสวยขึ้นเด็กขึ้นแล้วก็ ปลอดโรคแน่นอนค่ะ